ไอ้จอ เอาโกไป แลกกันเลย เอา เฮ้ย เอา เอา ใครจะโดนของใครมา เอาแล้ว ไอ้จอ ไอ้จอ โกไป ไอ้จอ โกไป ไอ้จอ โกไป เอา ไอ้จอ ฝ่ายแดง ต่อยขวาไม่โดน ต่อยขวา ขวา ถีบ ต่อยขวา ไอ้จอต่อยยังไม่ถึง ไอ้ไป โดนหมัดขวา ไอ้จอเข้า โกไปเข้า เอา เอา ไอ้โกไปสับศอก ไอ้จอต่อยขวา ไอ้จอ โกไป ไอ้จอ โกไป เอาแล้ว ไอ้โกไป ไอ้จอ เอา หมัดกับศอก เอา ใครจะโดนของใครมา เอา เอาแล้ว เอา